ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะเลือกระหว่าง Subaru กับ Evo เนี่ยพี่ว่าควรที่จะแนะนำอะไรเขาดี
แล้วแต่ชอบเลย คือของพวกนี้มันอยู่ที่เราชอบ มันก็ไม่ใช่แค่ซูรุอีโวหรอกหล่อให้แบบว่าเป็นวันหนึ่งผมบอกเฮ้ยกบมาเล่นฮอนด้าดิ
อ่า ผมก็ต้องคิดก่อนนะ
เออคุณก็ต้องคิดก่อนคุณชอบตัวไหน
อ่าใช่
คุณจะจ่ายเงินซื้อมันมาคุณคือของพวกนี้มันซื้อเพราะชอบเว้ยไม่ต้องไปดูเรื่องเครื่องเรื่องอะไรนะเราดูว่าแบบสมมุติว่าคุณมีเงินสัก600,000อะ
อ่า อ่า
คุณก็ซื้อได้เลย Evo 5 6เนี่ยซื้อได้อยู่ละ
อ่า
GC คุณก็ซื้อได้
อ่า
นะได้เวอร์ชัน4ได้5 6อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จะเป็นเครื่องคอแดงตากลมเลยด้วยซ้ำ
อ่า อ่า
ราคาเท่ากันอยู่ที่คุณจะเลือกแล้วเอาคุณจะเอาแบบไหนก็แล้วแต่ชอบอ่ะ
อ่า อ่าแล้วแต่ชอบนะ
เออบังคับกันไม่ได้
นะ
เออ
จะมามีดราม่าไม่ได้นะอันนี้มันแล้วแต่ชอบจริง
ใช่ใช่มันแล้วแต่คนชอบรถมันดีทางนั้นแหละ
ๆอืม
รถแต่ละรุ่นที่เขาผลิตออกมามันดีหมดนะ
ส่วนตัวผมว่ามันจะมีข้อดีแตกต่างกัน
ใช่ใช่
แล้วหลังจากที่พี่อาร์ตขับมาเนี่ยพี่อาร์ตเจอข้อเสียอะไรอีโวบ้างปะ
อีโว
แบบ
เดี๋ยวเราขอกินน้ำก่อน
ที่แบบเจอจริงๆอ่ะโอเคโอเค
แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะ
<laughs> รอสปอนเซอร์อยู่นะ